โอ้ยร้อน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  ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปู่ดำนำโชคนะคะ เมื่อนี้กะเอ่ออยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะแม่ครูก็จะมาเตรียมงาน เอ่อของปูนะคะ คือวันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ดที่แปดเนาะค่ะ คือเอ่อวันไหว้ปู่ใหญ่หรือวันไหว้ปู่ตาเนาะค่ะ เมื่อเอ่อพุธแรกของเดือนหกทุกปีนะคะเฮาจะจัดงานแบบนี้ทุกปีคือจะมีการครอบครูเนาะค่ะครอบครูขององค์ปู่ดำด้วยนะคะสำหรับลูกศิษย์ลูกหาก็จะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเบิดในวันที่เจ็ดนะคะวันที่เจ็ดเราจะแห่เอ่อปู่บ้านเนาะค่ะหรือว่าเอ่อองค์ปู่เข้าเขาบ้านเขาเมืองเขาเวียงของวันเขาเขาเมียงเขามั่งวังเนาะค่ะโอ้ยเว้าถึงเว้าบ่ถึงย้อนฮ้อนหลายค่ะ ท่านผู้ชมเอ้ยแม่ครูจักสิไปอยู่ไสสิไปเล่นน้ำเขื่อนอยู่อยู่นี่แห่งใต้ใกล้เขื่อนลำปาวสิไปเล่นน้ำเขื่อนฮ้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 อน จะแม่นฮ้อน <laughs> คักฮ้อนเนี่ยบ่มีคำบรรยายเนาะ <laughs> ฮ้อนค่ะค่ะสำหรับผู้ที่โทรมาสอบถามเรื่องการ เอ่อไหว้เนาะค่ะคือเอ่อครอบครูแม่ครูครอบแบบใดเนาะค่ะวันครอบครูนะคะเราจะแต่งขันห้าขึ้นมานะคะขันห้านั่นก็จะมีเอ่อแล้วแต่ศรัทธาที่จะเอ่อมอบให้กับพระอาจารย์นะคะเพิ่นก็จะสวดสวดครอบครูให้เฮานะคะแล้วก็เอ่อจะมีดอกกุหลาบนะคะดอกกุหลาบเอ่อเก้าดอกนะคะพร้อม กับ เอ่อ อะไรนะท่านบอกอะไรดอกบัวค่ะดอกบัวอีกนะคะคือห้าดอกนะคะตอนนั้นแม่ครูบอกว่าเอ่อจะเป็นสามดอกนะคะแม่ครูบอกผิดนะคะก็คือเก้า เก้าดอกนะคะกุหลาบเก้าดอกนี่คือเอ่อไหว้องค์ปู่องค์ย่านะคะคือเอ่อเท่ากับเฮาเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ของเฮาหรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของเพิ่นเฮาก็เอากุหลาบนี่ไหว้เพิ่นนะคะคือเก้าดอกเนาะแต่เอ่อ ขันห้าเนาะค่ะเพิ่นจะเอาเป็นดอกบัวห้าดอกนะคะแล้วแต่ศรัทธานะคะแต่ว่าขันน่ะเฮาต้องเสียค่าแต่งเอาเองเนาะค่ะแต่ว่าจะมีลูกศิษย์แต่งให้นะคะแต่ละคนนะคะจะเอาแค่ชื่อนามสกุลใส่ขันมานะคะใส่ขันเฮาจะจัดเป็นขันไผขันมันเลยเด้อค่ะ จะไม่ได้เขียนชื่อรวมกันเลยนะคะคือเอ่อเฮาอาจจะมีจานใบหนึ่งเนาะค่ะในนั้นก็จะเป็นขันห้านะคะอาจจะเป็นดอกไม้ธูปนะคะดอกไม้เทียนห้าคู่ดอกไม้ห้าคู่นะคะแล้วก็จะเป็นกุหลาบเก้าดอกแล้วก็ จะมีนะคะจะมีคือ จะเป็น ดอกบัวอีกห้าดอกนะคะแต่ละหนึ่งคนนะคะขันเดียวต่อน้องคนนะคะแล้วแต่ศรัทธาแต่ว่าขันคุณต้องแต่งเองนะคะกุหลาบดอกละเท่าไหร่ก็ต้องเสียเองเนาะค่ะก็คือเอ่อแล้วก็ เป็นดอกบัวนี่ห้าดอกเท่าใดก็ต้องเสียเองเนาะค่ะแต่เราจะมีลูกศิษย์แต่งให้ในวันที่แปดนะคะเป็นวันครอบครูคือวันที่แปดนะคะแม่ครูแจ้งไว้ก่อน หนึ่งปีจะมีครั้งเดียวนะคะวิธีการแบบนี้พิธีแบบนี้ก็คือหนึ่งปีมีครั้งเดียวเนาะค่ะมีครั้งเดียวเด้อจะบ่เหมือนจะบ่คือกันกับการเปิดดวงนะคะคือการครอบครูแต่มันจะครอบจักรวาลเลยนะคะสำหรับวันที่แปดนะคะ ลูกศิษย์ลูกลูกหาขององค์ปู่ดำนะคะลูกศิษย์ของ ลูกหลานของปู่ตานะคะก็จะมาเฮ็ดในวันที่เท่านั้นนะคะส่วนวันที่เจ็ดนะคะวันที่เจ็ดนี่ก็จะมีรถแห่นะคะมีรถแห่ เพื่อจะอัญเชิญองค์ปู่นะคะหรือว่าปู่ตาข้ามเฮา เขาเวียงเขาว่านเขาบ้านเขาซ่องเพิ่นนะคะจะเริ่มตั้งแต่ เทศบาลนะคะเริ่มแห่มาแต่เทศบาลมาเขาอ่ะคือบ้านน้อยนะคะบ้านน้อยนั่นก็คือแล้วก็มาอีกบ้านโน้นเนาะค่ะคือ กาฬสินธุ์เนี่ยนะคะตอนนี้ก็คือแม่ครูก็เดินทางมาเตรียมงานหนึ่งก็จะไปดู ศาลองค์ปู่ขาวเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกรอบนึงนะคะคือมันฮ้อนแม่ครูก็เลยต้องทาตอนเย็นนะคะตอนเย็นก็จะกลับไปนะคะตอนเย็นมือนี้เลยเด้ ก็ต้องกลับเฝ้าไปเอ่อ ทำเอาตัวเลขของปู่อีกรอบนึงนะคะมือนี้แม่ครูก็จะมาคืนนะคะมาคืนตัวเลขของอ่า คุณตาหลักสิบหลักหน่วยนะคะเพราะว่าทุกคนรอคอยของคุณตานี่โอ้ยยามใดสิมาแม่ครูถามแล้วถามอีกเนาะค่ะสอบถามท้าแล้วท้าอีกก็เรียกว่าเพิ่นบ่ทันได้หายเนาะค่ะเพิ่นทันได้หายเพิ่นบ่ทันได้แน่ใจแต่เพิ่นหายมาแล้วคือเลขเก้าตัวเดียวฟันไปได้เลยแม่ครู ตามั่นใจเนาะค่ะเอ่อตอนแรกนะเพิ่นว่ามันจะเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบนี่แหละแต่ว่ายังไงเก้าก็มาแน่นอนเนาะค่ะตัวที่กัดไม่ขาดคือตัวไหนเราค่อยมาดูกันเนาะคุณตานี่เพิ่นจะสลับนะคะสลับอยู่แค่เอ่อหนึ่งตัวคือ เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะคะเพิ่นว่ามันสามารถไปได้เทิงหลักหน่วยหลักสิบก็เพิ่นสิบ่ให้เฮาเลยว่าเลยตัดสินใจเอาอยู่ที่ เอ่อตัวไหนเป็นหลักหน่วยเด่นที่สุดและตัวไหนเป็นหลักสิบเด่นที่สุดเนาะค่ะเอาเฮามามึงนำกันเนาะค่ะแต่ว่าจังใดเนาะค่ะจังใดที่เอ่อทุกคนที่สอบถามมาแม่ครูวิธีการครอบครูเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะมันคือกันกับเอ่อ เปิดดวงบ่ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือเข้าครอบครูแล้วก็จะเปิดครอบจะก็คือหมายว่ามันครอบจักรวาลเลยนะคะสมมติเอ่อหรือว่าใครเอ่อดวงตกหรือ เอ่อผู้ใดที่เป็นแบบว่าดาวดาวเสาร์ครอบอีหยังจังซี่เนาะค่ะหรือว่าเอ่อดวงยังไม่ดีจังซี่ดวงบ่ดีอีหยังซี้นะเพิ่นก็จะสวดให้เฮาเนาะค่ะเอ่อก็อย่างที่เคยเห็นเนาะค่ะว่าแม่ครูบ่ได้ว่าเว้าแล้วบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะคือเราก็เอาเอ่อพ่อพราหมณ์หรือว่าครูบาอาจารย์มาสวดจริงๆนะคะมาสวดทุกครั้งที่เราเอ่อได้จัดพิธีไปนะคะและเอ่อในวันนี้มันเป็นวันสำคัญจริงๆนะคะเป็นวันสำคัญของเฮาอีหลีหนึ่งปีจะมีครั้งเดียวนะคะคือพุธแรกของเดือนหกทุกปีแต่จะบ่รู้ว่าจะตรงเดือนเมษาหรือพฤษภาเนาะค่ะปีนี้ตรงพฤษภานะคะเอ่อปีที่แล้วตรงตรงเมษานะคะปีที่แล้วนี่ตรงเมษาแต่ปีนี้มาตรงพฤษภาเนาะค่ะกับลูกๆหลานๆบางคนเนาะค่ะเอ่อหรือว่าแทบเบิดทุกคนนะคะคือสงกรานต์นี่ก็อาจจะเล่นหรือเที่ยวอยู่ที่อยู่ที่ตรงที่ตัวเองทำงานอาจจะไม่ได้เดินทางมาบ้านเกิดของตัวเองปกติคนอีสานเราเนาะถ้าได้ไปทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองหรือกรุงเทพหรือต่างจังหวัดเนาะค่ะก็จะมาสงกรานต์เนาะค่ะแต่อันนี้เพิ่นบ่มาเด้ค่ะถ้าคนที่นี่เขาจะไม่มาเขาจะมาเฉพาะถ้ามันใกล้กันนี่เขาจะเลือกที่จะมาพุธแรกของเดือนหกทุกปีนะคะกะซ้ำเฮาได้เล่นน้ำอีกคือเก่าค่ะสาดน้ำสาดหยังอีกคือเก่าเนาะกะเป็นบุญใหญ่เลยเนาะค่ะเป็นบุญใหญ่ของที่นี่นะคะแล้วเราก็จะมีการจุดบั้งไฟถวายปู่นะคะปีนี้เนาะค่ะแม่ครูก็คงจะได้นำนำเอ่อบั้งไฟเนาะค่ะแต่แม่ครูเฮ็ดบั้งไฟบ่เป็นแม่ครูเฮ็ดบั้งไฟบ่เป็นแม่ครูก็เลยต้องใช้ใส่เป็นเอ่อบั้งประทัดเนาะค่ะหรือว่าเอ่อไฟเนาะค่ะคือจุดขึ้นเทิงฟ้าเลยค่ะเป็นเหมือนดอกดอกไม้ไฟเนาะค่ะเราจะจุดอันนั้นเนาะค่ะเอ่อจะจุดทั้งหมดนะคือเราจะเน้นที่เลขเก้านะคะแม่ครูก็จะจุดเอ่อพลุเก้าสิบเก้าลูกเนาะค่ะผู้ใดจะเอ่อเอาไฟนี่มาจุดถวายปู่นะคะก็ติดต่อมาทางแม่ครูได้เอออยากถวายดอกไม้ไฟแท่นบั้งไฟให้ปู่นะคะค่ะเชิญสอบถามได้เนาะค่ะเอาแม่ครูก็เว้ายาวไปแล้วเนาะเอามาเมืองเลขคุณคุณตาเนาะค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็ยังยังติดตามเนาะค่ะหรือว่าล่อค่อยของคุณตานะคะเลขหลักหน่วยนะคะคือเจ็ดกับศูนย์เด่นที่ศูนย์นะคะเพิ่นว่าเน้นเน้นเลยแม่ครูหลักหน่วยศูนย์เพิ่นว่าตอนแรกเพิ่นว่าจะเอาหลักเอ่อหลักสิบเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นเลขศูนย์เนาะค่ะแต่เพิ่นบอกว่า มันเลขศูนย์กับเลขหนึ่งเนี่ยมันสามารถไปได้ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบแต่ เพิ่นเพิ่นจะบ่ค่อยมั่นใจสองตัวนี้เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะมั่นใจนี่เลยเก้ากับศูนย์ แต่สามารถมาได้เบิดได้ค่ะอย่าลืมนะคะเลขคุณตางวดที่แล้วมาเจ็ดมาเก้ามาห้ามาสามตัวเกือบมาสามตัวแตกเนาะค่ะ คืออ่ามันมันมันออกคือห้า เก้าแปดเนาะค่ะอันเดิมเพิ่นให้มาห้าเจ็ดเก้าเสียดาย เสียดายเนาะค่ะแต่ก็ของคุณตานะคะก็คือมาเก้าล่างเก้าบนแล้วเน้นเก้ามาอีกแล้วค่ะงวดนี้จะมาบอหรือว่าจะหลุดจะมามึงกันเนาะค่ะแต่เลขคุณตาไม่เคยหลุดเลยนะคะเดินย่าวมาตลอดตั้งแต่ คุณตาหลักหน่วยหลักสิบให้แม่ครูมาแม่ครูยังไม่เห็นหลุด อย่างมากก็จะเข้าหนึ่งตัวเนาะค่ะอย่างมากก็คือคือคือค่ะที่บ่เข้าเลยก็คือหลุดเนาะค่ะหลุดนั่นก็คือเข้าอยู่เด้หนึ่งตัว นอกนั้นจะเข้าเลยแต่มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งนะคะว่าแม่ครูสังเกตดีๆเด้อ ถ้าคุณตาให้มาแบบนี้มันชอบมาด้วยกันเนาะค่ะรอบที่แล้วมันมันมาจังสี่เจ็ดกับเก้าเนาะค่ะเจ็ดกับเก้ามันออกเจ็ดเก้าเลยมันจะเป็นศูนย์เก้าบ่บัดดาให้นี่ <laughs> แต่ตอนนั้นมันคือเจ็ดมันไปอยู่หลักหน่วยใช่ไหมคะแล้วก็เก้ามาอยู่หลักสิบเนาะค่ะแต่เก้าน่ะมันมาถึงหลักหน่วยหลักสิบนะคะหลักหน่วยหลักสิบเอ่อมันออกเจ็ดเก้าเนาะค่ะอันนี้มันจะออกศูนย์เก้าบ่หรือจะเก้าศูนย์วิ่นเอาเด้อค่ะมีหนึ่งตัวที่คุณตาบอกว่าตัดไม่ได้เลยคือเลขแปด เนาะค่ะ คือเลขแปดเพิ่นบอก เนาะค่ะแต่เพิ่นบ่บอกได้ว่าถ้าตัวใดบ่มา จะเป็นเลขแปดทันทีจะไม่เหมือนปู่นะคะปู่บอกว่าตัวนี้ไม่มาจะเป็นแปดทันทีอันนี้เพิ่นบอกเลยว่าตัวนี้คือเป็นตัวรองตัวรองตัวใดเพิ่นว่า ตัวรองตัวเจ็ดนี่แหละเพิ่นว่าตัวรองเนาะค่ะตัวรองนี่คือเจ็ดนี่แหละเพราะว่าเอ่อเจ็ดเนี่ยตอนนี้มันเดินมันเดินน่ะคือหลักหลักสิบเพิ่นว่ามันเดินที่หลักสิบแต่ว่าคุณตาน่ะบ่อยากเอาเลขหนึ่งไปไว้หลักหน่วยเพิ่นว่าเพราะว่าความแห้งของมันอยู่ในหลักสิบเพิ่นก็เลยเอาเจ็ดขึ้นไปแทนเอาหนึ่งลงมาไว้ ที่เอ่อเพิ่นก็เลยนี่เลขแปดนี่มันเป็นหยังจังมาอยู่เลขสิบมาอยู่หลักสิบเด้อค่ะเด้อเพราะฉะนั้นก็เอาไปพิจารณานะคะเฮานำเสนอเพียงแนวทางแม่ครู่ก็บ่รู้เด้ว่าเลขจะออกตัวใดเนาะค่ะเฮามีแนวทางดีๆเด็ดๆกะมานำเสนอให้นะคะไม่ได้สนับสนุนเล่นการพนันแต่อย่างใดนะคะเอ่อกะผู้ใดถ้าในวินเอาซีตัวของเพิ่นกับไปสามารถหยิบจับลอตเตอรี่ได้เนาะค่ะแต่ว่าตัวนี้ แม่ครู่จับมาแล้วเด้อค่ะแต่ บ่ทันได้นี่เนาะค่ะก็คือสั่งแล้วเรียบร้อยค่ะสั่งสั่งมาแล้วเด้ เก้าเจ็ดเอ่อเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เนาะค่ะที่ที่แม่ครูสั่งมาแต่ว่าอยากได้เอ่อสิบเก้าหลายๆแม่ครูอยากได้สิบเก้าหลายๆแม่ครูก็ยังมาถิ่มอีกได้ค่ะเก่าอยู่นี่ในใจนี่มีแต่เก่านะบ่มีอย่างอื่นเนาะค่ะเพราะหนึ่ง แม่ครูจำได้ว่าปีที่แล้วมาทำมาทำเอ่อ มามาจัดงานปูนี่แหละค่ะมาจัดงานปูแต่ว่าปีนั้นน่ะคือมันตรงเมษา ได้เฮ็ดก่อนเนาะค่ะได้เฮ็ดก่อนแล้วค่อยเอ่อเลขเลขค่อยออกเนาะค่ะปู่ให้เก้าศูนย์ ปู่ให้เก้าศูนย์เลขปีที่แล้วมันออกเก้าหนึ่งไปเมืองเด้อค่ะน่าจะประมาณเดือนเมษาเนาะค่ะน่าจะเมษาถ้าจำไม่ผิดเลขมันออกเก้าหนึ่งเก้าหรือหรืออะไรนี่แหละค่ะหรือว่าเก้าเก้าหนึ่ง หรือหนึ่งเก้าหนึ่งนี่แหละค่ะถ้าจำว่าผิด เพิ่นให้มาเก้าศูนย์นะคะแต่แม่ครูรู้ว่าทำไม ทำไมเลขของปู่ขึ้นหนึ่งแต้มก็เพราะว่าเฮาเฮ็ดผิดในมือนั่นแม่ครูรู้เลยว่าเป็นหยังคือผิดมันมีเอ่อ ผิดพลาดนิดนึงนี่แหละค่ะแต่ว่าแม่ครูก็ทำใจเพราะเรารู้แล้วว่าเราผิดเนาะแต่บ่แม่นส่วนตัวแม่ครูดอกในพิธีเรามีผิดนิดนึงเนาะ แต่อันนี้คือของคุณตาเด้อค่ะอย่าเข้าใจผิดนี่ของคุณตานะคะ เอ่อใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเอาเด้อค่ะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกตัวไหนเป็นแค่เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะเอาไปพิจารณาเอาเด้อวินเอาเด้อค่ะในสี่ตัวนี้แม่ครู่เสือว่ามาสองตัวแน่นอนสำหรับเลขวิ่งหลักหน่วยหลักสิบคุณตาค่ะอย่างที่บอกเนาะค่ะทุกปีนะคะของเดือนหกนะคะเดือนหกพูดแรกของเดือนหกค่ะแล้วเราก็จะมีวิธีการขอพูดนะคะถ้าผู้ใดสนใจอย่างที่แม่ครู่เว้าในต้นคลิปเนาะค่ะก็สามารถโทรติดต่อหรือสอบถามได้เด้อค่ะใน ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด เก้า ค่ะคลิปนี้ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจดกดกดแค่แค่แค่กันไปนะคะจะได้มีกำลังแรงใจนะคะดีใจก็แม่ครู่แน่แม่ครู่ได้เงินเดือนตั้ง สี่พัน หุ่นเดือนนี้ <laughs> เฮ็ดบักเมื่อยนึง <laughs> เพิ่นได้เงินบักหลายหมื่นเนาะค่ะแม่ครู่ได้ สี่พัน เอ้าบ่เป็นหยังแต่ว่าขอให้มี เอฟ ซี ยังติดตามแม่ครู่ยังให้กำลังใจแม่ครู่แม่ครู่ก็จะเฮ็ดไปจังซี่ล่ะค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ